โรงเรียนเขตพื้นที่การศึกษาอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนเขตพื้นที่การศึกษาอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อย คน มีพื้นที่บริการในเขตอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนแบ่งออกเป็น เจ็ด ห้องเรียน ประกอบด้วย หนึ่ง ห้องเรียนบ้านนาเจ็ดล็อก ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลผาบ่อง อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีครูจำนวน สอง คน และนักเรียนทั้งหมด สิบสาม คน นักเรียนเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยง ใช้ไฟฟ้าระบบพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์ ใช้น้ำในการอุปโภคบริโภคจากน้ำประปาภูเขา เส้นทางการเดินทางจากอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนถึงห้องเรียน เป็นระยะทาง สี่สิบห้า กิโลเมตร โดยเป็นทางลาดยาง สี่สิบ กิโลเมตร และเป็นทางลูกรัง ห้า กิโลเมตร สอง ห้องเรียนบ้านห้วยโป่งการ ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลผาบ่อง อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีครูจำนวน สอง คน และนักเรียนทั้งหมด แปด คน นักเรียนเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยง ใช้ไฟฟ้าจากไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ใช้น้ำอุปโภคบริโภคจากน้ำประปาภูเขา เส้นทางการเดินทางจากอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนถึงห้องเรียน เป็นระยะทาง สามสิบหก กิโลเมตร โดยเป็นทางลาดยาง สามสิบเอ็ด กิโลเมตร และเป็นทางลูกรัง ห้า กิโลเมตร สาม ห้องเรียนบ้านกิ่วขมิ้น ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลห้วยปูลิง อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีครูจำนวน สอง คน และนักเรียนทั้งหมด สิบ คน นักเรียนเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยง ใช้ไฟฟ้าระบบพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์ ใช้น้ำอุปโภคบริโภคจากน้ำประปาภูเขา เส้นทางการเดินทางจากอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนถึงห้องเรียน เป็นระยะทาง เจ็ดสิบเก้า กิโลเมตร โดยเป็นทางลาดยาง หกสิบสี่ กิโลเมตร และเป็นทางลูกรัง สิบห้า กิโลเมตร สี่ ห้องเรียนบ้านห้วยไทร ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลห้วยปูลิง อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีครูจำนวน สอง คน และนักเรียนทั้งหมด สิบสี่ คน นักเรียนเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยง ใช้ไฟฟ้าระบบพลังงานแสงอาทิตย์ หรือโซลาร์เซลล์ ใช้น้ำอุปโภคบริโภคจากน้ำประปาภูเขา เส้นทางการเดินทางจากอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนถึงห้องเรียน เป็นระยะทาง แปดสิบสี่ กิโลเมตร โดยเป็นทางลาดยาง หกสิบสี่ กิโลเมตร และเป็นทางลูกรัง ยี่สิบ กิโลเมตร ห้า ห้องเรียนบ้านหนองขาวกลาง ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลห้วยปูลิง อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีครูจำนวน สอง คน และนักเรียนทั้งหมด สิบสาม คน นักเรียนเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยง ใช้ไฟฟ้าระบบพลังงานแสงอาทิตย์ หรือโซลาร์เซลล์ ใช้น้ำอุปโภคบริโภคจากน้ำประปาภูเขา เส้นทางการเดินทางจากอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนถึงห้องเรียน เป็นระยะทาง สี่สิบเจ็ด กิโลเมตร โดยเป็นทางลาดยาง ยี่สิบหก กิโลเมตร และเป็นทางลูกรัง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร หก ห้องเรียนบ้านห้วยฮี ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด ตำบลห้วยปูลิง อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีครูจำนวน สอง คน และนักเรียนทั้งหมด สิบหก คน นักเรียนเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยง ใช้ไฟฟ้าระบบพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์ ใช้น้ำอุปโภคบริโภคจากน้ำประปาภูเขา เส้นทางการเดินทางจากอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนถึงห้องเรียน เป็นระยะทาง สามสิบสอง กิโลเมตร โดยเป็นทางลาดยาง สิบเก้า กิโลเมตร และเป็นทางลูกรัง สิบสาม กิโลเมตร เจ็ด ห้องเรียนบ้านห้วยซ่าน ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด ตำบลห้วยผา อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีครูจำนวน สาม คน และนักเรียนทั้งหมด ยี่สิบหก คน นักเรียนเป็นชนเผ่ามูเซอร์ ใช้ไฟฟ้าระบบพลังงานแสงอาทิตย์ หรือโซลาร์เซลล์ ใช้น้ำอุปโภคบริโภคจากน้ำประปาภูเขา เส้นทางการเดินทางจากอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนถึงห้องเรียน เป็นระยะทาง หกสิบเจ็ด กิโลเมตร โดยเป็นทางลาดยาง หกสิบ กิโลเมตร และเป็นทางลูกรัง เจ็ด กิโลเมตร ตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด ห้า รูปแบบการเรียนการสอน คือ On-Site On Air On Hand On Demand และออนไลน์ เพื่อรองรับการเปิดภาคเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้เหมาะสมกับบริบทของแต่ละภูมิภาคของประเทศนั้น เนื่องจากบริบทของโรงเรียนเขตพื้นที่การศึกษาอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน เป็นพื้นที่ที่ห่างไกล มีความยากลำบากในการเดินทาง ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ชุมชนห่างไกลความเจริญ นักเรียนมีความขาดแคลนอุปกรณ์ในการเรียนออนไลน์ เช่น โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต และคอมพิวเตอร์ ประกอบกับผู้ปกครองมีฐานะยากจน มีอาชีพทำไร่ ทำสวน ทำให้ไม่มีเวลาควบคุมดูแลนักเรียนในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนจึงมีความจำเป็นที่จะต้องจัดในรูปแบบ On-Site และ On Hand การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On-Site และ On-Hand ของโรงเรียนนั้น ในเบื้องต้นได้มีการจัดประชุมชี้แจง ทำความเข้าใจทั้งครู บุคลากรของโรงเรียน นักเรียน ผู้ปกครองนักเรียน รวมทั้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ถึงแนวทางการบริหารจัดการและการปฏิบัติในการจัดการเรียนการสอน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ในช่วงระยะแรกที่มีการแพร่ระบาด อัตราผู้ติดเชื้อไวรัสสูง ทางโรงเรียนจึงใช้การจัดการสอนในรูปแบบ On Hand คือการเดินทางไปแจกใบงาน สอนให้นักเรียนที่บ้านเป็นรายบุคคล พร้อมทั้งกำหนดวันเวลาในการส่งใบงาน ต่อมาทางกระทรวงศึกษาธิการได้ให้แนวทางเลือกให้กับโรงเรียน สามารถเปิดการเรียนการสอนได้ตามความเหมาะสมของบริบทในพื้นที่ที่มีความเสี่ยง และต้องปฏิบัติตามมาตรการที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด จากการประชุมหารือ ทั้งผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู นักเรียน ผู้ปกครองนักเรียน และชุมชน เห็นควรที่จะให้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On-Site โดยในการจัดการเรียนการสอน ทุกคนจะต้องปฏิบัติตามแนวทางมาตรการการป้องกันตามที่กระทรวงสาธารณสุขแนะนำ เช่น การวัดไข้ การล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ การสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง และรักษาระยะห่าง นอกจากนี้ ครูผู้สอนได้ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า และวิธีป้องกันอย่างถูกต้องให้แก่นักเรียนและชุมชน เพื่อให้ทุกคนปลอดภัยจากเชื้อไวรัสดังกล่าว